Abdominal distension ข้อมูลในเคสตรวจไม่มีเลย เนี่ยท้องกลางด้านซ้ายเห็นไหมครับ มันปูดขึ้นมา ที่ดูจากบั้นท้ายเห็นไหมมันจะดูขยายมากกว่า มันไม่ใช่ขึ้นตรงสวาบบน แต่มันขึ้นออกมาทางด้านข้างด้วย เพราะแนวของ rumen ไอแนว abomasum มันจะค่อยๆเคลื่อนจากทางด้านมุมข้อศอกเนี่ยขึ้นมาหาสวาบ มันไม่ใช่ปูดด้านบนเหมือน luminal tympany ใช่ไหมนี่คือความชัดเจนของตำแหน่งที่พบนะครับ คือข้อมูลนี้ไม่ได้ให้ไป เพราะว่ามันเป็นข้อมูลของเจ้าของเคสเขาเราจะไม่ได้แจกจ่ายกันเรื่อยเปื่อยเห็นนะทีนี้อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของผลการตรวจ เขาก็ทำ problem list เหมือนที่เราทำเนี่ย อันนี้เป็นเคสที่รุ่นพี่เราทำนะ บางอันไม่อยากให้ดูเพราะว่ามันมันจะต้องใช้เวลาในการ discuss นะ อย่างการผ่าตัดนี่ไม่ดู เพราะเดี๋ยวอาจารย์เชอาจารย์แช็คเขาจะสอนเนี่ยเนี่ยตัว abomasum ที่เป็นปัญหา มันจะเกิด abomasitis มีสภาพของการอักเสบอย่างรุนแรงนะครับ แดงแล้วก็มีแผลด้วยนะเจาะมาก็จะเป็นน้ำเลือดเลือดนะพวกนี้เกิด ulcer นะสภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละเวลาผ่า abomasal displacement เห็นไหมทีนี้มาดูตัวเอ่อไม่มีอะไร อันนี้กับผลเลือดเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่สงสัยพยายามย้ำถึงเรื่องการตรวจวัดแคลเซียม เวลามีผลต่อ จี ไอ เนี่ยเราไม่ต้องการคือไม่จำเป็นว่าจะต้องเห็นภาพของแคลเซียมต่ำกว่า เจ็ด เพราะถ้าลงไปถึง เจ็ด เมื่อไหร่สัตว์จะเริ่มไม่มีแรงยืนจะเป็น recumbency ให้เห็นนะครับแต่ถ้าอยู่ระดับแถวแถวแปด แปดกว่าเนี่ยอันนี้ได้เรื่องเลย จี ไอ จะบีบตัวน้อย แล้วก็มีโอกาสเกิดท้องอืด ท้องผูก ทางเดินอาหารไม่บีบตัว ยิ่งถ้าเป็นหลังคลอดเอออย่างเงี้ยมดลูก retain placenta มดลูกอักเสบนะมดลูกไม่เข้าอู่มาเลย กล้ามเนื้อเรียบทั้งหลายมีผลเลย แม้แต่กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยก็ต้องอาศัยแคลเซียม เคสนี้มี arrhythmia นี่คือสาเหตุของการเกิด arrhythmia แคลเซียมต่ำนะนี่คือผลชัดเจนของผลแลบในเคสนี้ที่สัมพันธ์กับอาการอะไรอย่างที่เรา diag ไว้นะครับหนึ่งในตัวปัญหาคือตัวแคลเซียม นี่คือเคสจริงเป็นจริงๆนะตัวนี้สงสัยเรื่องของการกินได้น้อยหรืออะไรก็แต่ปกติเคสแบบนี้ผมจะวัดเรื่องของการประเมิน ketosis นะ แล้วตัวที่วัดก็คือตัว บี เอช บี เอ ในซีรั่มนี่แหละเพราะว่าเคสนี้ไม่มีปัญหาเรื่อง ketosis ใช่ไหมขอบมันคือ แปดจุดแปด แต่ทีนี้วัดได้ อันนี้น่าเป็น สี่จุดหก นะเขาลงผิดมันต้องเป็น สี่จุดหก นะครับ ก็คือไม่ไม่มีไม่มีภาวะ ketosis อันหนึ่งที่ที่ที่ชี้ก็คือตัวนี้คือ fibrinogen fibrinogen เป็น acute phase protein เยอะไหมไม่เยอะ นะอยู่ยังอยู่ในเกณฑ์ของช่วงค่าปกตินะบ่งว่าตับยังทำงานได้เพราะเป็นสารที่ตั้งขึ้นมาจากที่ตับ แล้วก็มีการตอบสนองต่อการอักเสบไหมมี แล้วก็มีการใช้งานตามปกติของเขา คือไม่ได้ใช้เยอะไม่ได้ออกมาเยอะไม่ได้สูง ถ้าเป็นเพราะอักเสบรุนแรงนะ จริงๆแล้วกระเพาะก็ไม่ได้เบานะกระเพาะก็น่าอักเสบพอสมควร แต่ไฟบริโนเจนเนี่ยมันไม่ได้ peak นั่นแสดงว่าอะไร ปัญหาเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาแบบ acute มันเป็นปัญหาแบบ chronic เราเลยไม่เห็นภาพของ acute phase protein ไง เวลาวัดออกมาเลยทำให้ดูเหมือนว่าไฟบริโนเจนไม่ได้สูง และตัวไฟบริโนเจนเองก็สร้างมาก็ถูกนำไปใช้งานแล้ว ทั้งเรื่องของ fibrin clot เป็นเรื่องอะไรอีก เยอะแยะไปหมด มันเกิดแผลไง มันต้องมีการสร้างไฟบรินออกไป แล้วก็มีอยู่ในกระบวนการ clotting นะ มีเลือดออกอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย มาดูผลแลบนะครับ เรานึกภาพ แอล ดี เอ แอล ดี เอ จะต้องมี metabolic alkalosis เวลาวัด พี ซี โอ สอง มันจะต้องสูงกว่า สามสิบสอง แต่เคสนี้วัดได้เท่าไหร่ ยี่สิบสอง อย่ามาบอกว่าเคสนี้เพิ่งเป็น ตัวนี้เป็นเริ่มจะรุนแรง เริ่มจะเรื้อรังแหละ สภาพการเปลี่ยนแปลงมันค่อนไปจะจะกลายเป็น metabolic acidosis แหละ ไม่ใช่ pattern ของระยะแรกของ แอล ดี เอ เลย เช่นกันกับไอออนสองตัวเนี้ย อิเล็กโทรไลต์สองตัวเนี้ยปกติถ้าเป็นระยะแรก แอล ดี เอ มันจะต่ำ แต่การว่าอยู่ในช่วงค่าปกติเฉยเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือค่อนไปทางอ่าอ่ายังอยู่ในช่วงค่าปกติ ถึงแม้จะติดขอบล่างของโพแทสเซียมบ้าง แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ต่ำ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเคสนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิด เป็นสภาพที่เริ่มจะมีสภาพรุนแรงแล้วก็เรื้อรังแล้ว เจ้าของมาช้าไป มัวแต่ไปคิดว่าเป็นท้องอืดธรรมดา ซึ่งเจอหลายๆเคส มัวแต่กรอกน้ำมัน มัวแต่สอดสายยางอยู่นั่นแหละ หรือกรอกผงฟูอยู่นั่นแหละ ไม่หายนะ เพราะปัญหามันเกิดที่ แอล ดี เอ abomasum มันไม่ได้เป็นที่ลูเมน เชื่อเลยว่าถ้าเห็นแบบนี้แสดงว่าช่วงแรกอาจจะเป็น luminal tympany กรอกน้ำมันพืชสอดระบายก็จบ สัตว์ก็หายก็ดีขึ้น เริ่มกินได้เคี้ยวได้ แต่พอแคลเซียมต่ำเรื่อยๆ มันเริ่มมีผลต่อ จี ไอ โดยรวม มีผลต่อการเต้นหัวใจนะปัญหามันรุนแรงมากขึ้น คราวนี้แค่กรอกน้ำมันพืชไม่หายละจบแล้วครับ หมดแล้ว ไปกินข้าวได้ มีอะไรถามไหมอ่ะ เหนื่อยเหมือนกัน
เออที่ว่าต้องแก้แล้วส่งอาจารย์คือส่งได้ถึงเมื่อไหร่คะ
อยากได้เวลานานเท่าไหร่ล่ะ ทิ้งไม่นานก็จะไปประเดประดังกับหน่วยอื่นอีก
ภายในวันอาทิตย์นี้ได้ไหมคะ
อย่างช้าวัน อย่างช้าวันอาทิตย์ไป ไปทำเถอะ หาเวลานั่งทำให้เสร็จ
วันอาทิตย์ กี่โมงดีคะอาจารย์
เอาถึงเที่ยงคืนเลยไหม
<laughs>
มีคืบจะเอาศอก มีมีศอกจะเอากิโลเนี่ย
เที่ยงวัน